สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกมอ่า Monster Gym Championship นะครับหรือ pokeverse world นะฮะสำหรับวันนี้จะพาอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับก็มีกิจกรรม Pokemon ใหม่แล้วก็จับ Pokemon ระดับ SSR เป็นการันตีนะเดี๋ยวไปติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำต่อไปเลยกันแล้วก็ขอฝากช่องใหม่ครับ Plern Zone Gaming นะแล้วก็อีกช่องหนึ่งเป็น Plern Zone ยูไนเต็ดนะครับฝากไปติดตามให้กำลังใจกันเยอะนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่หาเกมนี้ไม่เจอนะสามารถดูได้ที่ playlist นะใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องได้เลยนะก็มี Pokemon มาใหม่นะนี่ครับก็กดรับได้เลยนะเป็นคาโมนิงินะครับเป็น Pokemon นะครับระดับ SSR เลยนะโอ้เดี๋ยวคลิปหน้าผมมารีวิวให้ดูแล้วกันนะฮะนอกจากนี้นะครับ Pokemon ตัวนี้มันไม่สามารถใช้ได้ตลอดเวลานะครับมันใช้ได้แค่ชั่วคราวนะน่าจะวันหรือสองวันนี่แหละเป็นทดลองใช้นะแต่วิธีหาคาโมนิงิครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะก็นี่ครับกิจกรรม Time Island นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะก็จะเป็นกิจกรรมอ่าเป็นหมู่เกาะการันตีจับ Pokemon SSR นะครับผมนี่เห็นไหมฮะถ้าเป็นเกาะที่หนึ่งเนี่ยนะครับ Open Island เกาะแรกเนี่ยจะการันตี SSR นะครับคุณจะได้ SSR แน่นอนหนึ่งตัวนะนี่ครับโดยใช้ตั๋วตรงนี้นะฮะแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นเกาะการันตีนะครับตัว SSR ที่เป็นคาโมนิงิตัวกิจกรรมนะครับผมอ่ามีเวลาอยู่ประมาณเก้าสิบสี่ชั่วโมงนะก็ประมาณกี่วันอ่ะ สามสี่ วันนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะอันที่สามเนี่ยจะเป็นการันตีนะครับเป็น Pokemon แฟตนะครับเลเวลสามขึ้นไปนะเออมีแน่ๆนะครับในเกาะนี้แล้วก็สุดท้ายจะเป็นการันตีนะครับในส่วนของคาโมนิงิร่างแฟตเลเวลห้าขึ้นไปนะก่อนนี้ก็จะเถื่อนหน่อยนะก็จะต้องเติมนะครับใช้เพชรใส่ลุงเติมนะอ่ามารับฟรีกันก่อนเลยนะครับ select pack ตรงนี้นะฮะก็จะได้ตั๋วนะครับ primary pack หนึ่งใบฟรีๆนะครับในการเข้าเกาะนะครับผมอ่าที่เหลือก็เป็นแพ็คที่อยากจะเติมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาทุกคนเข้าไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะไอเกาะนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมอนุญาตขออนุญาตแป๊บนึงนะฮะตอนนี้เรามีหนึ่งใบแล้วเห็นไหมฮะหัวด้านบนนะครับก็เดี๋ยวกดมาที่นะฮะกระเป๋านะครับผมเดี๋ยวเช็ค Monster Ball แป๊บนึงนะเพราะว่าจะเข้าไปจับ Pokemon ทั้งทีเนี่ยต้องเตรียมบอลให้ครบนะอ่ะโอเคมีสีเป็น Advanced โปเกบอลหนึ่งสี่ลูกนะแล้วก็สีฟ้าหกสิบแปดที่เหลือจะเป็นสีแดงนะครับอ่ะพอได้อยู่นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปจับ Pokemon กันนะครับการันตี SSR กันนะครับกดไปเลยโอเคนะครับผมคุณจะได้ SSR แน่นอนหนึ่งตัวนะครับในการเข้าครั้งนี้นะเดี๋ยวดูกันว่าเป็นตัวอะไรอ่าโอเคครับเป็นเมกาฟูจิกิดาเนะนะครับผมเอ้ยฟูจิกิบานะนะครับผมขออภัยที่เหลือมีเหมือนจะมีร่างแฟตตัวหนึ่งนะเหมือนจะมีโวเคเนียนร่างแฟตนะครับที่เหลือก็จะเป็นกาเบสสองมิวหนึ่งไลชูหนึ่งนะครับแล้วก็ทันเดอร์นะที่ผมเห็นเมื่อกี้แล้วก็เกงโกงะนะครับผม อืมโอเคเลยเนี่ย ก็เดี๋ยวมาเลือกจับจริงๆเราสามารถจับได้หมดเลยนะรอบนี้ทั้งหมดกี่ตัวแปดตัวด้วยกันนะฮะเราสามารถที่จับให้หมดแล้วก็ออกมานี่ครับเป็นเมกาฟูจิกิบานะนะครับผม ฟูจิกิบานะร่างเมกานั่นเองนะครับผมอ่า ผมยังไม่มีตัวนี้เลยนะ ในในสมุดนะครับในคู่มือผมไม่มีเลยนะฮะ อันนี้กาชอมนะครับกาเบียสนะครับ กาเบียสเนี่ยถ้าเกิดว่าจะอัพดาวถึงเก้าดาวเนี่ยจะต้องมีทั้งหมดยี่สิบสองตัวนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไล่จับนะครับกาเบียสนี่เก่งมากเลยนะเป็น เอส อาร์ ที่เก่งที่สุดนะครับผม โอ้โหจับไม่ได้เลยนะ ถ้าจับไม่ได้มันก็จะเป็น เอส อาร์ ชาร์จมาให้เรานะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนบอลดูก่อน เปลี่ยนเป็นบอลสีน้ำเงินกันบ้างนะครับ อ่ากดกึ๊บโอ้ไม่ได้ครับถ้าเกิดว่าคลิกตรงโปเกบอลแล้วยังจับไม่ได้มันก็จะได้เป็นชาร์จของตัวกาชอมมาเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองจับ ฟูจิกิบานาร่าเมกาดีกว่า ตัวนี้เป็น SSR นะครับ ได้เป็นชาร์จ เอส อาร์ กลับมานะครับ อือหือ โอ้โห ถ้าปาบอลสีน้ำเงินแล้วไม่ได้มันจะเด้งเป็น เอส อาร์ ชาร์จกลับมานะอ่าเรียบร้อยครับได้มาแล้วนะฮะก็ใช้ไปทั้งหมดนะครับโปเกบอลหนึ่งนะครับแล้วก็บอลสีฟ้าอีกห้าเม็ดนะโอเค โอเคเดี๋ยวเรามาจับกาเบียสกันนะครับสองตัวนะครับสะสมไว้นะครับเอาไปทำกาเบียสเก้าดาวนะโคตรเก่งนะครับ จัดไป ไม่ได้ครับได้ ชาร์จกลับมานะครับอ่ะเดี๋ยวลองใหม่ อือหือก็ยังไม่ได้เนาะ อ่าเรียบร้อยครับ ใช้ไปทั้งหมดสามลูกนะครับผมเป็นบอลสีฟ้านะครับผมน้ำเงิน อ่ะเหลือกาเบียสอีกหนึ่งตัวนะครับต้องการยี่สิบเอ็ดตัวนะครับมีอยู่ในคลังห้าตัวโอ้โหไม่ได้ เหลือบอลสีน้ำเงินครับห้าสิบห้าเม็ด อือหือยังไม่ได้นะได้เป็น เศษชิปมานะครับ อ่าเรียบร้อยครับได้กาเบียสมาแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวจับตัวต่อไปกันดีกว่าเอาไปไหนหมดโอเคจับโวเคเนียนดีกว่า อันนี้เป็นโวเคเนียนร่างแฟตนะเนี่ยเห็นไหมครับเป็น Flat Nature มันเขียนอยู่นะครับ ต้องใช้ยี่สิบสามตัวนะถึงจะเป็นเก้าดาวมาแล้วครับอือหือไม่ติดนะ โอเคเอาใหม่นะครับ ปึ้งโอ้โหไม่ได้เนาะ ได้ชิปโวเคเนียนกลับมาครับโอเคอยู่จัดไป โอ้ได้เป็นชิป random โอเคไม่เป็นไรครับจัดไป โป๊ะไม่ได้นะ จากทีนึง อ่าไม่ได้ โอ้ยเหนียวจริง อ่าเรียบร้อยครับนี่ครับเวอร์เคเนียนนะฮะเป็นร่างแฟตนะครับเป็นตัวสีทองนะโคตรเท่เลยนะฮะใช้ไปโปเกบอลเจ็ดลูกนะครับแล้วก็บอลสีน้ำเงินหนึ่งลูกเท่านั้นนะครับจัดไปที่เหลือ ก็จะเป็นมิวนะฮะมิวเกงโคงะ เดี๋ยวเกงโคงะก่อนแล้วกัน อันนี้ก็เป็น เอส อาร์ หมดเลยนะ สี่ตัวนี้เป็น เอส อาร์ หมดเลยแล้วเป็น Pokemon ธรรมดานะไม่ใช่ร่างแฟตด้วยนะครับ คือเข้ามาเนี่ยคุณจะเจอ เอส อาร์ หนึ่งตัวแน่นอนนะครับ อ่าได้เลยครับโอ้โหเรียบร้อยนะครับ แล้วคุณก็จะเจอร่างแฟตหนึ่งตัวนะครับอีกหกตัวจะเป็น เอส อาร์ ธรรมดานะครับ เอส อาร์ หนึ่งตัว เอส อาร์ แฟตหนึ่งตัวแล้วก็ เอส อาร์ ธรรมดาหกตัวนะครับทั้งหมดแปดตัวด้วยกันอ้าวเรียบร้อยครับโห ติดรัวๆเลยนะครับ ก็ไหนๆก็เข้ามาแล้วนะก็แนะนำให้จับให้ครบเนาะแล้วออกทีเดียวดีกว่า มันก็จะคุ้มค่ากว่าเนาะ โอเคเหลือ Thunder กับไรชูเท่านั้นนะครับสองตัว ใช้แค่บอลธรรมดาก็พอเนาะ โอเคอย่าเปลี่ยนบอลจับไม่ได้เนาะ เออนี่ขนาด อยู่ทางด้านหลังมาแล้วเนี่ย <laughs> โอเคครับ เออไม่มาเนาะ อย่างน้อยเราก็ได้ เอส อาร์ มาหนึ่งตัวแล้วเรียบร้อยครับได้เป็น Thunder นะครับผม สวยงามนะครับอ่ะเหลือตัวสุดท้ายครับเป็นไลชูนะครับผม ไลชูไลชู เมื่อกี้ผมได้ฟูจิกิบานะแบบร่างเมกาด้วยยังไม่มีในคลังด้วยนะตัวแรกเลย อืมไม่ติดเนาะ ต่อเลยครับ อือ เรียบร้อยครับไลชู เอส อาร์ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับก็ครบแปดตัวนะครับในการเข้ามารอบนี้ก็อดออกไปทีนึงก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวระบบมันก็เด้งออกมานะครับเรียบร้อยนะถ้าเกิดว่าเราจะเข้าอีกครั้งหนึ่งเราต้องกดเสียห้าร้อยเพชรนะในการซื้อตั๋วรีได้สองครั้งนะครับผมอ่า โอเคประมาณนี้ครับก็เรียบร้อยนะสำหรับกิจกรรม SSR นะครับการันตีฟรีๆนะก็มาทำกันนะครับ ทุกคนน่าจะได้รับ เอส อาร์ กันช่วง สามสี่ วันนี้นะน่าจะมี เอส อาร์ ใช้กันทุกคนนะครับผม แล้วก็นะครับในส่วนของ Pokemon ที่เราจับมาซ้ำใช่ไหมเราก็เอามาใช้ในการ อัพดาวได้นะครับผมแบบอย่างนี้เลยนะครับกดไปที่อ่า Star Up นะครับผม อ่ะโอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ